เรื่องราวดีๆค่ะ ที่จะถูกส่งมาถึงคุณเนาะแล้วก็คุณจะเตรียมความพร้อมอย่างไร หรือว่ามีสัญญาณอะไรแจ้งเตือนก่อนไหมแม่หมอจะพูดว่ามันเป็นทั้งเรื่องราวที่เป็นการดูดวงด้วย แล้วเป็นการ guideline แล้วก็เป็นการ manifest ด้วย เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด แต่เราจะร่วม manifest ด้วยกันเพื่อเรียกพลังงานดีๆนะคะ เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะมาจากการ manifest มาจากพื้นดวงของคุณ มาจากพลังงานหรือมาจากสิ่งใดก็แล้วแต่ขออนุญาต guideline นะคะ แล้วมีอ่าเขาเรียกว่ามีสัญญาณแบบไหนมา ขอดูพลังงานคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ก่อน คนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ได้สิบไม้เท้าค่ะ อืม เหมือนจะเป็นคนบ้างาน ทำงานหนัก ช่วงนี้โฟกัสแต่งานนะคุณนะอ่างานความสำเร็จ อยากทำนั้นให้สำเร็จ อยากจะสร้างฐานะหรือบางคนเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ว่าจะทำงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัว งานเข้าเยอะ มีทั้งงานมีภาระเยอะแต่ไม่เครียดนะ รู้สึกอยากทำรู้สึกอยากรับผิดชอบ และหลายคนจัดสรรเวลาในการทำงานได้ดีมาก แล้วก็โฟกัส เก้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการสร้างชีวิตซะส่วนใหญ่นะคะ แปลกเนาะคุณคุณเห็นไพ่ปะ ไม้เนี่ยพูดถึงภาระหน้าที่งาน มีภาระหน้าที่เวลามีงานซะส่วนใหญ่นะคะ แต่แบบก็มองชิวๆแปลว่าในใจอาจจะคิดเรื่องอื่น มันมีเกณฑ์อะที่ ภายนอกเหมือนคุณขยันมากๆ แล้วแบบมีงานเข้าตลอด แต่จริงๆคุณคุณแวบได้ คุณชิลได้ คุณจะทำหรือคุณไม่ทำก็ได้ แต่คุณก็เอางานมาบังหน้า อันนี้แม่หมอแซวนะ คือคุณทำงานจริงๆนั่นแหละ แล้วคุณก็มีแบบภาระเยอะแต่แบบเหมือนเอางานมาบังหน้าคือ มันคิดเรื่องอื่นไม่ได้ มันต้องคิดเรื่องงานตลอดอะอ่ะไป ไปเที่ยวก็มีเรื่องงานไปคิด มีงานไปทำอ่าจะมีความรักไหมก็ยังไม่โฟกัสความรักนะคะ ก็มีแต่เรื่องงานแต่ว่ามันเหมือนกับจุดหมายเดียวที่ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี้ยคือเรื่องของภารกิจหน้าที่แล้วก็การงาน ทั้งๆที่จริงๆเป็นคนที่ไม่ได้ขยันขนาดนั้น แต่เป็นคนเอาจริงเอาจังอ่าแต่เป็นคนที่ชิลแล้วแบบ คนภายนอกคิดว่าคุณอาจจะยุ่งตลอดแต่จริงๆไม่ใช่แม่หมอคิดว่ามีมีชิลชิลเยอะด้วย แต่เป็นคนที่รู้อะว่าต้องทำงานชิ้นเนี้ยเสร็จอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้เป็นคนที่โฟกัสงานเป็นหลัก อ่าแล้วก็มีงานงานเข้าเยอะค่ะ ภารกิจเยอะนะคะ แต่ดูไม่เหนื่อยนะอ่าดูชิลได้ดูหลบได้นะคะ แต่ก็ งานคือสาระในการใช้ชีวิตละกันอ่ะทีนี้แม่หมอจะขอดูว่า มี สิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจากการ manifest ของคุณหรือการ ปัดประพฤติปฏิบัติตัวของคุณปัจจุบันเนี้ยกำลังจะแบบ request หรือเรียกร้องสิ่งใดขึ้นมาที่เป็นสิ่งดีๆนะคะ Hangman อู้ หนึ่งไม้เท้า สามไม้เท้า แม่หมอมีความรู้สึกว่ามันก็จะไม่พ้นเรื่องงานค่ะ แต่มันแปลก สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเป็นสิ่งดีกับคุณคือ งานคุณจะเบาลง นะคะ คุณจะทำงานเบาลงแต่ได้ผลลัพธ์มากขึ้น เพราะอะไร มุมมองในชีวิตคุณเปลี่ยน คุณไม่ได้บอกว่าต้องทำงานเยอะๆถึงจะแบบสำเร็จ ไม่จำเป็นจะต้องไปพิสูจน์อะไรให้ใคร แต่มันเกิดจากไอเดียความคิด เหมือนจะมีเซนส์แรงเกี่ยวกับการทำงาน บางคนมีโชคเกี่ยวกับได้งาน ได้งานนะคะ หามาตั้งนานว่าทำอะไรที่มันแบบตอบโจทย์กับชีวิตจะเจอคำตอบ ไม่เจอไม่เกินสิงหาเนี่ยจะเจอคำตอบนะคะ บางที ตกผลึกแล้วโอ้ไปดูดวงมาแล้วก็ ก็ก็หนึ่งทำงานอยู่ก็เยอะ แต่ทำไมมันยังรู้สึกว่ามันยังไม่ตอบโจทย์ในหัวใจมันยังไม่ใช่สักที เดี๋ยวจะคิดได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆของคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้คือ เดี๋ยวคุณจะมีไอเดียความคิดที่แปลกใหม่ มันมาจาก ข้างในของคุณนี่แหละ มาจากความเชื่อ มาจากการเป็นของคุณนี่แหละนะคะ ที่มันจะทำให้คุณทำงานน้อยลงอะค่ะ ได้ผลลัพธ์มากขึ้น แล้วก็วางเป้าหมายในอนาคตที่ชัดเจนได้มากขึ้นนะคะ ถ้ามองเป็นรูปธรรมแม่หมอคิดว่าบางคนได้งานใหม่นะ งานที่ดีด้วย งานจากแดนไกลเป็นข่าวดีเกี่ยวกับงาน บางคนเนี่ยได้รับสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งสามหนึ่งสาม เหมือนเหมือนมาการันตีว่าอ่ะถึงเวลาต้องทบทวนตัวเองแล้วนะ ทบทวนได้หรือยังว่าเราอะอยากจะทำอะไร แล้วพอคุณชิลอะคุณไม่ได้กังวลนะคะ คุณก็ทำหน้าที่ของคุณไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวไอเดียมันจะมา ความคิดมันจะมา มันจะไม่ได้มาเป็นรูปแบบนามธรรมมาก แต่มันจะมาเหมือนเป็นสัญญาณเตือนหรือมาเป็นไอเดีย เป็นแบบ อยู่ดีก็คิดได้ อยู่ดีก็เอ๊ะไปทำอันนี้ดีกว่า ไปทำอันนั้นดีกว่า พอไปทำมันปุ๊บเนี่ย มันเปิดโลกทัศน์คุณเลย มันทำให้คุณมองเห็นความเป็นไปได้ในชีวิตนะคะ คือไม่ติด ไม่ไม่แค่ยึดติดแค่ว่าต้องทำงานตลอด แต่งานของคุณอะ มีความโชคดีอย่างหนึ่งที่หมอเห็นก็คือ งานมาจากไอเดียความคิด ต้นทุนของคุณคือไอเดียความคิด แต่หนึ่งหน่วยที่คุณเหนื่อยไปอ่ะ มันได้ผลลัพธ์มากขึ้น มันไม่ได้แบบ แล้วมันไม่ใช่งานตามออเดอร์ด้วยนะ มันไม่ใช่งานตามคำสั่ง มันเป็นงานจาก ความ create หรือความคิดสร้างสรรค์ของคุณ นะคะ แล้วก็คุณเห็นสามไม้เท้าไหม มันมีความรู้สึกว่างานนี้มันต่อยอดทำให้คุณเปิดโลกทัศน์ตัวเองมากๆเลยนะคะ ใจคุณกว้างขึ้น วิสัยทัศน์คุณมากขึ้นคุณจะเริ่มเห็นช่องทางการทำมาหากินได้หลากหลาย แล้วมันเป็นช่องทางการทำมาหากินที่ไม่ได้ยากลำบากเหมือนเดิม ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ ซึ่งต้องพูดว่า บางคนอาจจะได้เปลี่ยนงานไปเลย ไม่เคยทำงานนี้มาก่อน ไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตฉันต้องมาทำงานนี้ ฉันจบอันนี้อันนี้มา แต่ฉันก็ต้องมาทำในสายงานนี้ แต่คุณดูแฮงแมน คุณติดอยู่ในสถานการณ์นั้นสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ แล้วเหมือนจะคิดได้อะเหมือนกับมันถูกแบบมันได้เวลาแล้วคิดได้ว่าอยู่ดีๆทำไมอยากไปทำงานที่มันแปลกใหม่ บางคนอาจจะไม่เคยทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์มโซเชียลออนไลน์ บางคนไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะทำงานที่มันไม่เชื่อไม่ได้เรียกว่างานด้วยซ้ำมันเรียกว่าเป็นไอเดียความคิดด้วยซ้ำที่มันจะแบบต่อยอดชีวิตได้ แต่อยู่ดีๆมันมีเหตุ มันมีเหตุให้คุณได้ไปทำเส้นทางนั้น แม่หมอพูดเลยว่าเส้นทางเนี้ย ไม่ได้บังเอิญมานะคะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ใช่ คุณ request มา คุณ request มาเองนะคะ แต่คุณแต่รูปแบบงานที่ทำมันจะไม่ได้เหมือนเดิม อาจจะไม่ใช่งานประจำที่ต้องทำตามออเดอร์ ไม่ใช่งานหนักเหมือนเดิมอะ่ะ คือมันอาจจะต้องแบบปรับตัวหน่อยนะ เพราะบอกเลยว่าถ้าใครที่เข้าใจคำว่างานคือต้องทำเยอะๆ อืม ไม่ใช่อ่ะ งานนี้มันไม่ได้ทำเยอะแต่มันใช้ความคิดไอเดียความคิดสร้างสรรค์แล้วการยืดหยุ่นมากๆ การเรียนรู้อะค่ะ การเปิดใจให้กว้าง มันจะมาจากไอเดียวิสัยทัศน์ อืมนะคะ แล้วมันต่อยอดได้ คืออาจจะมีโอกาสที่ทำเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์เจริญเติบโตหรือวางแผนไปต่างประเทศมีนะคะ หรือมีข่าวดีเข้ามา แล้วสามไม้เท้าเนี่ย คุณยังมีความกังวล เอ๊ะ เราเราไม่ได้ทำเหมือนเดิมมันจะสำเร็จไหม มันยังมีการเปรียบเทียบอยู่ แต่ไพ่ก็บอกว่าก็ลองมันสักตั้งไม่เสียหายนะคะ ลองสิ่งใหม่ๆนะคะ มีแรงบันดาลใจอะไร จะเกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้น ถ้าใครแบบโอ้โห หมด passion และทำงานมาเยอะๆ แบบเหมือน chill อะแล้วรู้สึกว่าเออมันก็คงตัวมันก็อยู่ที่นะ อ่า ความเป็นอยู่มันก็ดีงานมันก็แบบหนักแต่ฉันเอาอยู่อะอ่ะ ชินกับเรื่องนี้มานาน บอกเลยว่าเดี๋ยวคุณจะเจอกันแบบ เขาเรียกว่าเจอเรื่องราวที่ทำให้เรา stuck หรือหยุดนิ่ง แล้วทบทวนว่าเอาดีๆ เอาจริงๆ เราอยากได้ชีวิตแบบนี้จริงๆหรอ ที่งานมันเยอะแต่รู้สึกไม่มี passion เห็นไหมคะ แต่ข่าวดีหรือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นคือ เดี๋ยวคุณจะคิดได้ แต่คุณจะได้รับคำตอบ คุณจะมีโอกาสที่จะมีโชคกับการงาน เพราะนั้นโชคการงานไม่ใช่แปลว่าได้งานอย่างเดียว แต่แปลว่ารูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนไปที่สนุกขึ้น ที่มีแรงบันดาลใจขึ้น เป้าหมายมันชัดเจนขึ้น มันต่อยอดได้ ชีวิตคุณจะเหมือนกับสนุกกับการทำงานหรืองานกับชีวิตจะเหมือนแบบเรื่องเดียวกัน อยู่ตรงไหนก็ทำงานได้นะคะ แล้วก็มีอิสรภาพมากขึ้นด้วย นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ ทีนี้แม่หมอจะขอดูว่าเขาส่งสัญญาณอะไรมาก่อนไหมก่อนที่คุณจะได้เจอพลังนี้ จริงๆมันสัญญาณมันบอกแล้วแหละว่า คุณจะ stuck หรือแบบคุณจะติดอยู่ในที่ทำงานใดที่ทำงานหนึ่งหรือสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง แต่คุณจะรู้สึกอยากทบทวน เอ๊ะมันก็ดีอยู่แล้ว แต่มันรู้สึกว่ามันไม่เติมเต็ม อยากอยากหาเวลาปลีกวิเวกอยากหาเวลาทบทวนตัวเองนะคะ เดี๋ยวมุมมองใหม่จะมา แล้วแม่หมอบอกเลยว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับคุณ เพราะว่าไพ่แบบนี้ขึ้นแปลว่าทุกคนจะรู้ได้เฉพาะตัวเลยว่าเฮ้ยใช่จุดของเรามันเป็นจุดนี้เราต้องถึงเวลาเปลี่ยน ถึงเวลาที่เราจะได้เปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองแล้วเกี่ยวกับการงานนะคะ ขอดูสัญญาณหน่อย แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณ คุณยังไม่ได้ออกจากงานเก่าหรือว่าแบบโละทิ้งงานเก่าเลย มันยังมีพลังงานของงานเก่าๆเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามันจะแนวเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นการลงทุนเป็นธุรกิจส่วนตัวเหมือนทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน สัญญาณเตือนที่จะเห็นก็คือ ชีวิตคุณจะรู้สึกว่างานใหม่กับงานเก่ามันไม่ได้แบ่งแยกกัน นะคะ คุณจะรับงานใหม่หรือไอเดียความคิดใหม่ๆมาด้วยด้วยความเป็นธรรมชาติ คุณจะค่อยๆปรับตัว ค่อยๆเรียนรู้กับสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ พอเรียนรู้ปุ๊บมันจะเริ่มมีเงินหมุนมากขึ้น จะเริ่มแบ่งเวลาได้ดีขึ้น เริ่มสนุกกับมันขึ้น แม่หมอมีความรู้สึกนิดนึงว่าบางทีอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับจิตวิญญาณด้วยซ้ำ งานที่เกิดมาเพื่อเป็นงานเกี่ยวกับการใช้พลังงาน การใช้กฎแรงดึงดูด ความเชื่อ inspiration ต่างๆนะคะ แล้วอีกงานหนึ่งอาจจะเป็นงานประจำหรืองานที่เป็นวัตถุเข้าของด้วยซ้ำ แต่คุณจะปรับตัวได้ มันมันมันเป็นเส้นทางที่ใช่อ่ะ มันจะดูไม่ได้ยากลำบาก มันจะแบบสนุกปรับตัวได้ แล้วคุณรู้สึกอยากทำมันตลอด อยากทำมันอยู่เรื่อยๆ ไม่ได้หวังผลลัพธ์มาก แต่ผลลัพธ์มันจะมาขึ้นเรื่อยๆนะคะ ความเป็นอยู่จะดีขึ้นเรื่อยๆด้วย